เอาล่ะเล่นเล่นคือการสรุปเกม Blox ภายใน สาม นาทีเริ่มได้ เปิดมาขั้นแรกนั้นเรานั้นจะต้องฟาร์มก่อน สรุปเกมง่ายๆของเกมนี้เลยก็คือการฟาร์มเก็บเวลตีบอสแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก และเกมนี้ยังมีดาบที่สุด exclusive มีตั้งแต่ดาบที่กากมากๆยันดาบที่โหดแบบโคตรโคตรเกม และเกมนี้ยังมีเกาะที่มากมายมหาศาลจนเรานั้นไปไม่หมดมีสามโลกด้วยซ้ำและใช่แล้วเกมนี้มีระบบ stamina กับระบบเลือดด้วยและเอ้ยและเกมนี้ยังมีหีบให้เก็บ ให้เก็บตามสถานที่ต่างๆ และที่นี่ยังมีบอสแบบโคตรเยอะ เรียกไงว่าถ้าเกิดมึงใช้เวลาทั้งวันในการตีบอส ถ้าเกิดว่ามึงคิดจะเอาเวลาในการตีบอส มึงใช้เวลากันแบบทั้งวันเลยทีเดียว เพราะเวลาเกิดแม่งโคตรไม่แน่นอน เอาล่ะกูพาไปดูเกาะเกาะแรกที่พวกมึงจะได้เกิดกันถ้ามึงเข้ามาในเกมนี้ เอาล่ะ แล้วเราก็ถึงเกาะแล้ว เกาะเยนี่ก็จะไม่มีอะไรมาก นอกจากเกาะเยนี่ก็ไม่มีอะไรมาก มี เอ็น พี ซี set spawn point มีซื้อผลปีศาจและมีซื้อดาบด้วย แน่นอนนะผลปีศาจนี่มีมากมายตั้งแต่สายพารามิเซีย ยันสายโซออนกันเลยทีเดียว ซึ่งแม่งเยอะโคตรๆแล้วผลปีศาจแม่งก็มีราคาเริ่มตั้งแต่ห้าพันไปจนถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว ผลผลจะกากจะโหดก็แล้วแต่ตัวตัวคนใช้ของพวกมึงอะเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลย อัปเดตสิบห้าเป็นอัปเดตล่าสุดที่มีผลมังกรเพิ่มเข้ามา และมีมากกว่านี้ แต่กูไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ไม่รู้ว่ามีผลอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างไง กูไม่ได้เล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว กูมาเล่นตอนที่อัปเดต อัปเดตไอสิบห้ามันเข้ามาแบบใหม่ๆ ซึ่งเวลาการการเปิดให้ซื้อขายผลแม่งแตกต่างกันชิบหายเลยอ่ะ แม่งไม่ได้เปิดให้ซื้อทุกผลนะเว้ย แต่ละผลแม่งแบบเวลาแตกต่างกันอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรแย่เลย เอาล่ะคลิปนี้ยังไม่จบ คลิปนี้ยังมีระบบการเก็บของที่ไม่สามารถเก็บปีศาจได้ อะไรของมึงวะ ถ้ามึงเก็บไม่ได้กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจว่าจะสื่อเหี้ยอะไร เก็บก็เก็บไม่ได้ ที่นี่มีสถานที่ซื้อเรือด้วยนะ มีตั้งแต่เรือถูกยันเรือราคาแพงกันเลยทีเดียว และใช่ ที่นี่ก็มีอย่างกูบอกไป ที่นี่มีบอสใหญ่แบบโคตรๆ มีตั้งแต่อาลอง มีมีตั้งแต่บอสอาลองไปยันบอสโดฟามิมิงโก้เลยทีเดียว ซึ่งเกาะที่มีบอสเยอะที่สุดคือเกาะอิมเพลดาว อ่าไอ้เหี้ยเกาะเนี้ยบอสเยอะชิบหายเลย แล้วจะฆ่าทีแม่งยากด้วย ถ้าเกิดคิดจะฆ่าแบบทีเดียวพวกมันสามตัวเนี่ย กูพูดเลยว่าถ้ามึงไม่เก่งจริงอ่ะโคตรโคตรจะเป็นไปไม่ได้ ที่นี่มีบอสแล้วก็มีบอสบาร์กี้ด้วยเดี๋ยวกูจะพาไปดูบอสบาร์กี้น่ะน่ะน่ะกูบินไปแล้วน่ะ คลิปนี้นี่ขี้เกียจอะไรมาก และใช่ ตอนนี้เรานั้นใกล้จะถึงเกาะของบาร์กี้เนี่ยเรามาถึงแล้ว นี่เป็นเกาะที่คนเขาเรียกกันว่าเกาะบาร์กี้ แต่ชื่อจริงของเกาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมมึงเห็นบอสบาร์กี้ไหมเนี่ยบอสตัวเหี้ยเนี่ยแม่งน่ารำคาญมาก ใช้ดาบฆ่ามันก็ไม่ได้ โอ้โหน่ารำคาญชิบหายเลยอ่ะ แล้วมันหนีเก่งด้วยนะประเด็นอ่ะ เอาล่ะ และและก็ยังมีม็อบลับประเภทขายของอยู่ที่นี่ด้วย ใช่ มีม็อบลับจริงๆนะเดี๋ยวกูพาไปดู กูจะพามึงไปดูเลย ขั้นแรกเลย มึงมาที่นี่ และที่นี่ยังมีพีระมิดที่ไม่สามารถเข้าไปได้ มึงเอามาทำไมวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วก็ไปทางอย่างเงี้ย แล้วเจมก็จะทำทางให้แม่งออกมาแบบดูซับซ้อนขึ้น โอ้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรเนี่ย เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูสิ เนี่ย แล้วก็มีม็อบม็อบลับที่ขายหมวกอยู่ตรงเนี้ย ใช่ใช่มันคือม็อบลับ รับใครที่อยากจะเล่นมา
อย่าไปเล่นสิล่ะมาเอาน้องน้องเอาของเล่นมาใส่ข้าวของกูแล้วเนี่ย
ถ้าใครที่อยากลองมาลองได้แล้ววันนี้ที่ Roblox และถ้าพูดม็อบลับในนี้ไม่หมดแน่นอน ซึ่งสรุปเกมง่ายๆเลยคือ เก็บเวล พี วี พี ฟาร์ม ซื้อของแค่นั้นเลย สุ่ม และโดนด่าซึ่งเกมนี้หาผู้หญิงจริงๆ ยากแบบโคตรๆ เพราะส่วนใหญ่แม่งมีแต่สาวดุนไงเต็มเลย